แต่ก่อนที่บ้านนะก็มีขยะเยอะ ทิ้งกันเรี่ยราดแถวชุมชนนี่ก็มีแต่ขยะ
แล้วก็ขยะเนี่ยเยอะแยะเลยทุกซอย ใครก็ไม่อยากเข้ามาหรอก
สวัสดีครับพบกับรายการคนไทยดวงใจสีเขียวนะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับชุมชนกึ่งเมืองซึ่งเดิมทีนะครับที่นี่เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นชุมชนสลัมครับแต่ว่าได้รับการพัฒนานะครับโดยให้มีการจัดการขยะในครัวเรือนและชุมชนจนประสบความสำเร็จครับและก็ได้รับรางวัลเป็นชุมชนปลอดขยะระดับประเทศครับ
ชุมชนหนองสะพัง เป็นชุมชนที่ไม่ไกลจากตัวเมืองพังโคนจังหวัดสกลนคร เป็นชุมชนที่สมัยก่อนคนทั่วไปเคยเรียกว่าสลัมพังโคน ในวันนี้กลายเป็นชุมชนปลอดขยะ มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด เพราะเกิดจากความร่วมมือร่วมกันระหว่างปราชญ์ชาวบ้าน ประธานชุมชนและชาวบ้านในชุมชน
เมื่อก่อนชุมชนหนองสว่างเป็นสลัมสุดยอดเลยครับมองไปที่ไหนเดินไปที่ไหนมีแต่ ถุง ไม่ว่าจะเป็นถุงก๊อบแก๊ปถุงอะไรเศษเศษกระดาษว่อนเลยครับแล้วก็ถนนก็แคบ
สมัยก่อนเนี่ยจะโอ้แมลงวันก็เยอะ ไปทางไหนก็มีแต่ขยะมีแต่ถุงมีแต่อะไร แต่ก่อนมันจะมีแต่เป็นถังขยะ เต็มทิ้งเรี่ยราดอะไรอะไรก็มีแต่ถุง สกปรกมากไม่เหมือนอย่างนี้หรอก ทีแรกแกก็ทำเองนะตอนตอนนั้นน่ะยังชุมชนหนองสะพังนี่ยังยังเป็นชุมชนที่ รกรุงรังสกปรกมากไม่มีใครอยากเข้ามาหรอก แกก็ทำจริงๆนะแกทำแกชอบไง ก็ก็ ออกหัวคิดให้ให้พอดีประธานคนนี้ก็เอาเอางานเอาการด้วยก็ร่วมมือกันไง
เทศบาลกับชุมชนเอาเรื่องนี้มาเข้าที่ประชุม แล้วว่าจะให้ ทำชุมชนหนองสะพังเป็นชุมชนที่ปลอดถังขยะผมก็เลยคิดว่ากับนายสุศักดิ์มาลาพิมพ์ประธานนี่ได้คุยกันว่าถ้าจะ ทำเป็นชุมชนปลอดถังขยะเราต้องอบรมชาวชาวบ้านให้ชาวบ้านรู้จักประเภทของขยะเสียก่อน
ซึ่งทางคณะกรรมการและพี่น้องในชุมชนหนองสะพังเราได้ตระหนักนะครับได้ประชาคมนะครับ ว่าเราจะทำชุมชนปลอดขยะเนี่ย เราจะทำได้ไหม นะครับ ซึ่งเราได้ประชาคม พี่น้องในชุมชนก็ โอเคนะครับ ก็ผ่านที่มติในที่ประชุม
จากความร่วมมือของปราชญ์ชาวบ้านและประธานชุมชนที่อยากเห็นชุมชนเป็นชุมชนปลอดขยะ จะมีการประชุมปรึกษาหารือกับชาวบ้านเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาชุมชนโดยมีเทศบาลเข้ามาสนับสนุนให้ความร่วมมือให้มีกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านและชุมชน
เราก็คัดแยกขยะซึ่งได้นำขยะที่ขายได้นะครับ ขายไปนะครับสิ่งขยะเป็นพิษแล้วก็คัดแยกออกมาแลกแต้มทางเทศบาลและพี่น้องชุมชนหนองสะพังและสิบเอ็ดชุมชนของเทศบาลตำบลบางโคนเราได้ทำโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการเก็บขยะสะสมเงินทองคุ้มครองอนาคตโครงการนี้นะครับมันจะ ครอบคลุมไปถึงสมาชิก ผู้ที่เข้าโครงการทุกคนนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ชรานะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ ชุมชนปลอดขยะของชุมชนหนองสะพังนะครับ
โครงการขยะพิษแลกแต้ม นะครับ เมื่อขยะพิษต่างๆจะเป็น แบตเตอรี่หลอดไฟนะครับถ่านไฟฉาย ทางเทศบาลเราก็รับ นะครับรับซื้อแล้วก็แลกแต้มนะครับแล้วก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้เป็นสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนประจำวันนะครับ ก็ได้เกิดประโยชน์พี่น้องก็จะได้ไม่ทิ้งขยะพิษ ในที่ต่างๆ
เดี๋ยวนี้นะแทบทุกครัวเรือนจะไม่มีขยะพิษไม่มีขยะเลยเขาจะเก็บเป็นที่เป็นทางกันหมด แต่พวกเด็กๆนี่ก็รู้จักเก็บขยะพิษเก็บอะไรมา เขาจะสอนในตัวว่าจะเอาไปทิ้งเรี่ยราดนะให้เก็บเป็นที่เป็นทางแล้วก็เอาไปแลกของใช้แลกอะไรก็ จะไม่ได้เอาเงินไปซื้อเอาขยะนี่แหละไปแลกมาใช้
โครงการนี้ก็ดีคือกันค่ะ เพราะว่าขยะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสารเคมอกเคมีอิหยังเราก็เก็บสะสมไว้แล้วก็ แยกเป็นขยะแล้วก็ไปขายให้โครงการเทศบาลเขาสบายกว่าค่ะ
ในเวลา เจ็ดนาฬิกาของทุกๆวัน เราจะสามารถพบเห็นเจ้าหน้าที่เทศบาลกำลังขมักเขม้นกับการเก็บขยะในแต่ละครัวเรือน ซึ่งชาวบ้านจะพร้อมใจกันนำออกมาตั้งหน้าบ้านอยู่เป็นประจำพร้อมกับเก็บเข้าที่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของถนน
ทางชุมชนหนองสะพังได้ นัดกับทางเทศบาลให้นำรถขยะเข้ามาให้ตรงเวลา ชาวบ้านก็จะได้เตรียมถังขยะที่อยู่ในบ้านออกมาให้เทศบาลนำขึ้นไปไปเก็บในในรถขยะแล้วก็จะเก็บถังของตัวเองนั้น เข้าไปเก็บไว้ในบ้าน
พอครบหนึ่งเดือนขยะที่ชาวบ้านได้แยกไว้อยู่แล้วจะมีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลมารับซื้อขยะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกด้วย
เพื่อนบ้านในชุมชนนี่แหละค่ะบอกกัน บอกให้เก็บแยกขยะ คือกระป๋องนมก็เป็นนมขวดเป็นขวดแก้วดำแก้วขาว
เอามาขายมันก็ดีก็ได้เงินเก็บสะสม แต่ก่อนยายก็ไม่ได้ขายก็ทิ้ง ตอนนี้ก็เก็บก็มีเงินสะสมในบัญชีค่ะ
คนไทยดวงใจสีเขียว สารคดีเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชิดชูเกียรติ บุคคลและชุมชนตัวอย่างที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทรัพยากรของประเทศชาติอย่างยั่งยืน ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
คนไทยดวงใจสีเขียวเจ้า
คงไม่มีใครอยากให้โลกของเราตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มาร่วมกันรณรงค์เพื่อลดปัญหาโลกร้อน ยกระดับความคิดแก้วิกฤตน้ำท่วมโลก คิดเพื่อโลก ทำเพื่อโลก ทุกวัน ทุกที่ ทุกเวลา ขอเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปด้วยกัน ในวันสิ่งแวดล้อมโลก วันที่ สี่ ห้า และ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน จัดโดย
นอกจากชุมชนหนองสะพังจะมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนให้กลายเป็นชุมชนปลอดขยะแล้ว ขยะเหล่านั้นนะครับยังสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกจากชุมชนอื่นๆใกล้เคียงอีกด้วยครับ
ท้ายชุมชนหนองสะพังเป็นที่ตั้งของบ่อขยะขนาดใหญ่ ไว้สำหรับรองรับขยะทั่วทุกพื้นที่ของตำบลพังโคนและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งทางเทศบาลได้ดำเนินการให้บ่อขยะนี้สามารถรองรับขยะได้นานถึง ยี่สิบ ปี
พื้นที่บ่อขยะเทศบาลตำบลโคนนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดห้าสิบไร่ และโครงการเราก็วางระยะไว้ประมาณยี่สิบปี หลังจากที่เรามีโครงการลดขยะต้นทาง ทำให้ขยะเหลือน้อยลง และก็ขยะมีประโยชน์นะครับ และก็ขยะพิษก็ทิ้งให้ถูกที่นะครับทำให้มลภาวะใน ในด้านสิ่งแวดล้อมของเราลดลดน้อยลง แล้วก็ชาวบ้านก็มีให้ความสำคัญนะครับในการแยกขยะ และขยะก็มีราคานะครับและเกิดประโยชน์ในครัวเรือนทุกครัวเรือนทำให้ครัวเรือนนั้นสะอาดขึ้นนะครับ ผมคาดว่ามันต้องอยู่มากกว่ายี่สิบปีอาจจะเป็นสี่สิบปี
และบ่อขยะที่นี่ก็ยังสามารถทำรายได้ให้กับสมาชิกจากละแวกใกล้เคียง พวกเขาหารายได้จากบ่อขยะไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองและคนในครอบครัว
ที่มาทำขยะคืออาชีพเสริมค่ะ บ่อายค่ะ คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สุจริต เราอายุแก่แล้วอายุห้าสิบนี่เราสิไปทำงานก่อสร้างหรือว่าทำงานอื่นบ่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนในพื้นที่ที่อยู่บ้านกับลูกกับเต้าค่ะ ที่ปะบ้านปะเรือนบ่ได้ค่ะ
บ่อขยะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สามารถลดขยะปลายทางขั้นสุดท้ายก่อนที่จะฝังกลบ ซึ่งก็มีมีข้อดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีคนเข้ามาคุยเยอะมันจำเป็นจะต้องจัดระบบ เพื่อดูแล การบริหารจัดการบ่อขยะของเราให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
จากการดำเนินงานของทางเทศบาลที่เข้ามารับซื้อขยะในชุมชนแล้ว ที่บ้านของลุงอู๊ดยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหนองสะพัง เพื่อดำเนินการเผยแพร่ความรู้และการจัดการกับขยะอินทรีย์ในครัวเรือน การจัดการคัดแยกขยะในครัวเรือน และยังสอนให้กับชาวบ้านและเยาวชนในหมู่บ้านอีกด้วย
คือการคัดแยกขยะนี้ผมอบรมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะฮะก็คือใช้วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆฮะคือเอาถุงปุ๋ยนี่มาแขวน ถ้ามีไอ้กระดาษก็เอาใส่ถุงกระดาษ มีขวดก็ใส่ขวดแยกแบบนี้เอง คือว่าทำงานครั้งเดียว ไม่วันพฤหัสต้นเดือนไม่ต้องทำอีก
ที่บ้านก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมคะก็จะมีเด็ก ที่หนองสะพังโดยเฉพาะนะชุมชนหนองสะพังนี่ก็จะมีหนูน้อยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็จะมีพาเขามา ร่วมกันแบบว่าสอนให้เขาเพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็รู้จักเก็บขยะรู้จักแยกขยะ
ส่งเสริมเยาวชนนี่ก็คือ ต้องฝึกแต่เด็กครับก็ให้เด็กนี้รู้ประเภทขยะแล้วก็รู้จัก สาม อาร์ พอรู้จัก สาม อาร์ แล้วเราก็ ให้ความรู้เรื่องแยกประเภทอีกต่างหากเพราะเด็กนะฮะเราต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจนะฮะถ้าไม่มีเด็ก จบ ครับไม่มีไม่มีใครต่อยอด
อภิสดาธรรมกุลธีรกิจเยาวชนรุ่นแรกที่รับความรู้จากศูนย์การเรียนรู้บ้านหนองสะพังเป็นตัวอย่างให้กับเด็กรุ่นหลังทำให้เด็กๆสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกต้อง
การคัดแยกขยะก่อนก็เลยก็จะทำให้ขยะในชุมชนเราน้อยลง บ้านเรือนสะอาดขึ้น ถนนของชุมชนเราสะอาดขึ้น ส่วนการปลูกต้นไม้ก็ทำให้ชุมชนเรามีของรับประทานเยอะขึ้น ชุมชนอื่นก็สามารถมาเอากับชุมชนเราไปทานได้ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่แบบได้นำความรู้ที่ตัวเองได้มาจากคุณปู่ได้นำไปให้รุ่นน้องรุ่นหลังๆ ก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของหนูค่ะ
ถ้าหมดรุ่นเราไปแล้วเนี่ยรุ่นลูกเขาจะไม่รู้เขาจะไม่รักษา ถ้าเขาได้ทำถ้าเขาได้ศึกษาเรียนรู้กับชุมชนกับคณะกรรมการชุมชน
ก็
และเขาได้ทำเอง
ถ้าเราไม่หายใจเราก็ตาย
นะครับ เขาจะรู้สึกแหนหวงสิ่งที่เขาทำมา แล้วมันจะเป็นการสืบทอดจากจิตสำนึกจริงๆนะครับของเด็กและเยาวชนในชุมชน
คนไทยดวงใจสีเขียว สารคดีเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชิดชูเกียรติ บุคคลและชุมชนตัวอย่างที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทรัพยากรของประเทศชาติอย่างยั่งยืน ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
คนไทยดวงใจสีเขียวเจ้า
คงไม่มีใครอยากให้โลกของเราตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มาร่วมกันรณรงค์เพื่อลดปัญหาโลกร้อน ยกระดับความคิดแก้วิกฤตน้ำท่วมโลก คิดเพื่อโลก ทำเพื่อโลก ทุกวัน ทุกที่ ทุกเวลา ขอเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปด้วยกัน ในวันสิ่งแวดล้อมโลก วันที่ สี่ ห้า และ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน จัดโดย
ต้นกล้าเล็กๆถูกบ่มเพาะด้วยคุณธรรมและความดี ส่งผลให้พวกเขามีจิตอาสา ดังเช่นเด็กๆในโรงเรียนในพื้นที่ตำบลพังโคน พวกเขามีตัวอย่างในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีในโรงเรียนครับ
โรงเรียนบ้านพังโคนจำปาสามัคคีวิทยาเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับชุมชนหนองสะพัง โดยทางเทศบาลตำบลพังโคนเข้ามามีส่วนร่วมกับทางโรงเรียน จัดตั้งชุมนุมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยเน้นให้นักเรียนมีจิตอาสาพัฒนาสังคมปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของขยะ และช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียน
กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะของเรานะคะ จะมีกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยทั้งหมด สี่ กิจกรรม กิจกรรมแรกเป็นชุมนุมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่สองโรงเรียนสวยด้วยสองมือเรา กิจกรรมที่สามการทำปุ๋ยหมัก และกิจกรรมที่สี่ก็คือปลอดขยะสะสมเงิน ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันจะบูรณาการร่วมกันหมด เราก็จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์โดยการเก็บขยะ พอเก็บขยะแล้วทั้งหมดเนี่ยเราก็จะให้เด็กไปทิ้งขยะในที่ที่โรงเรียนจัดภาชนะไว้ให้ เสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะรวบรวมแล้วคัดแยกในบ่ายวันศุกร์แต่ละวันจะเป็นชั่วโมงชุมนุมนะคะ เขาก็จะคัดแยก เราก็จะแยกประเภทแล้วก็ให้เด็กมาขายในวันอังคารสุดท้ายของเดือน ก็จะบูรณาการ ทั้งหมดรวมกันนะคะ อย่างเช่นบ่อปุ๋ยหมัก เราก็ จะให้เด็กมากลับทุก สัปดาห์บ่ายวันศุกร์เหมือนกันเป็นชั่วโมงชุมนุมนะคะ เราก็จะมากลับแล้วก็จะมาพวน
ก็ทำให้โรงเรียนสะอาดครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวครับ แล้วก็ขยะที่นำมา คัดแยกได้ก็จะนำเอาไปขายครับ ให้เทศบาลที่มารับซื้อ จะนำเงินที่ได้มาไปสมทบซื้ออุปกรณ์การเรียนให้รุ่นน้องครับ
สิ่งที่คุณครูต้องการมากที่สุดก็คือต้องการให้เขามีจิตอาสา มีคุณธรรมที่มีน้ำใจ แล้วก็รู้จักช่วย ลดขยะโรงเรียนทำให้โรงเรียนสะอาดขึ้น เหมือนกับที่เราว่ากิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยสองมือเรานั่นแหละค่ะ
อีกหนึ่งชุมชนในละแวกใกล้เคียงกับชุมชนหนองสะพังนั่นคือชุมชนบ้านใหม่ เป็นชุมชนที่มีการจัดการขยะในครัวเรือนเช่นเดียวกัน ลุงมงคลมูลทิสารเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพลังงานแก๊สจากขยะอินทรีย์ เป็นแกนนำชาวบ้านในการจัดการขยะในครัวเรือนและให้ความรู้กับชาวบ้านถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากขยะอินทรีย์
แก๊สชีวภาพที่ผมทำนะครับมันทำได้จากมูลสัตว์ มูลหมูมูลวัวนะครับแล้วก็เศษผักที่เหลือใช้จากในร้านตกเย็นมาผมก็จะนำเศษผักพวกผลไม้พวกกะหล่ำพวกสลัดพวกอะไรมาลง ที่บ่อนะครับผม จากครัวเรือนของผมนี่ก็ ลดต้นทุนจากแก๊สเดือนหนึ่งห้าถังมาเป็นเหลือสามถังนะครับ ที่เห็นที่เห็นข้างหลังผมนี่คือจะเป็นบ่อ ปุ๋ยหมัก ที่พร้อมใช้แล้วก็มีนะครับ บางคนก็มาขอขอแล้วก็ไปทำเอง อย่างน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยที่เกิดจากไอ้ของแก๊สชีวภาพนี่เขาก็มาขอผมก็ทำแกลลอนไว้เพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
พอได้รับความรู้จากคุณมงคลก็เอามาทำต่อเพื่อเผยแพร่ให้ พี่น้องเราดู เพราะว่าพอเฮาเฮ็ดนี่เพราะว่าขี้งัวขี้ควายยายก็มีแม่นบ่ เพราะว่ายายก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ววันนี้ดินโพนก็ในนาก็มี เขาว่ามันมันสิงามขึ้นดีกว่าเฮาใช้ปุ๋ยอันเคมีค่ะ ปุ๋ยเคมีน่ะเฮ็ดให้ดินมันเสีย
ผลจากที่ชุมชนทั้งสองคือชุมชนหนองสะพังและชุมชนบ้านใหม่ได้หันมาให้ความสนใจและตระหนักถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านขยะ ส่งผลให้ทั้งสองชุมชนคืนกลับมาสู่สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ชุมชนสะอาดปลอดขยะ และได้รับรางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะประเภทชุมชนขนาดกลางจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและพวกเขาก็ยังคงสานต่อภารกิจให้เป็นชุมชนปลอดขยะอย่างนี้ตลอดไปจนชั่วลูกชั่วหลาน
ผมอยากให้ชุมชนอื่นนะครับดูตัวอย่างของชุมชนหนองสะพังซึ่งเป็นชุมชนรากฐานนะครับรากฐานที่มาจากสลัมจริงๆและทำสำเร็จ ถึงทุกวันนี้ก็เพราะความพยายามความตั้งใจจริงสิ่งไหนที่เรามีความตั้งใจจริงสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับ
ผมภูมิใจครับที่ได้เกิดมาผมทำสิ่งนี้ แล้ว ร่างกายผมก็แข็งแรงขึ้นชุมชนหนองสะพังท่านประธานชุมชนกับสมาชิกในชุมชนรวมทั้งผมด้วย จะทำต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุดครับทำไปเรื่อยๆ จะให้กลับไปทำอย่างอื่นหรือไม่ทำไม่ได้หรอกครับโดยที่ผมนี่บอกลูกบอกอะไรไว้เลย จะทำไปจนกว่าที่ผมจะทำไม่ได้
การที่มีผู้นำเข้มแข็งทุ่มเทและจริงจังบวกกับการร่วมมือของทางเทศบาลนับว่าเป็นวิถีทางและตัวอย่างที่ดีส่งผลให้ชาวบ้านทำงานร่วมกันจนกลายมาเป็นชุมชนปลอดขยะจนถึงทุกวันนี้ครับสำหรับวันนี้รายการคนไทยดวงใจสีเขียวหมดเวลาลงแล้วครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ